Who is willing to challenge against me?
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมขี้โมจังนะครับ วันนี้เป็น Arena Daily EP 13 นะฮะวันนี้วันอังคารที่ 12 เมษายนนะครับ ก็มาดูกันครับผม ตัวลายนะฮะ อันนี้ผมก็เฮฮาตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายๆแล้วล่ะ นะครับ ผมก็ผสมนะฮะในที่สุดมันก็มาครับลิโป้ฮะ ผสมตอนช่วงประมาณเที่ยงนะฮะก็รอมานานครับผมก็ มาปั๊บก็จับลง arena นะฮะ ตอนนี้ก็ทำได้ประมาณหนึ่งแล้ว นะฮะยังบวก4อยู่ครับผม ของที่ใส่ก็เป็นเนี่ยฮะ ยังทำไม่ค่อยเสร็จนะ เป็นคีย์2นะฮะ แล้วก็เกราะเนี่ยก็เป็นเคาน์เตอร์2นะครับ ทีมที่ใช้ก็เปลี่ยนแปลงไปครับ ผมเอาลูดี้ออกนะครับ เอาเนียออกนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นลิงนะครับ เป็นหมิงหมิงลิปโป้เดซี่ แล้วก็สไปซ์นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับสัก5แมตช์ครับผมว่า มันจะผลงานมันจะเรียกว่าเด็ดดวงขึ้นไหมนะครับผมใช้ลิโป้มา5นัดก็ชนะรวดนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึงระดับ 4,300 มันก็วัดยากอยู่นะฮะเพราะเพิ่งจะวันอังคารนะครับ ทีที่แล้วก็นั่นแหละฮะช้ำใจครับจบประมาณ 4,700 นะฮะต่ำสุดในรอบ 3-4 เดือน นะฮะเขาก็เลยให้ลิโป้มาปลอบใจนะฮะ ไปลุยกันเลยครับ
Oh my,
เจอคุณเอเอรี่ครับ
I need some new items.
อ่านผิดขออภัยนะครับ แมตช์แรกครับเรามีโป้บ้างแล้วนะเอามาเร่ง3เดินนะ damage ยังหวังมากไม่ได้เพิ่งจะ30นะครับ เด็กดอกใส่มาไม่เป็นไรวันนี้เราสไปซ์ใส่ถุง กันได้เรียบร้อยฮะไม่เป็นไรสวนไม่1ดอกสไปซ์ทำงานแช่ ติดไหม โอ้โหแช่โป้ฮะ เนียนๆอ้าวอย่างนี้ จำนวนครั้งมันก็ไม่เดินดิวะ <laughs> ไม่ดีแล้วอย่างนี้ไม่ดีแล้ว นะฮะริงเป่าฮะ ลิงพร้อมทีมงานใหม่นะฮะ ป้ายไปติดหมวกกันน็อกเดลโลน1ทีเดลโลนใบมา เพื่อนๆบอกทำอะไร ไม่ติดแน่นอนนะครับมีสไปซ์ใส่ถุงรออยู่นะ จัดไปเร่งเทิร์นเดลโลนกับมิงมิงแต่โป้ไม่โดนกินฮิตนะโป้โดนแช่อยู่นะ ตรงข้ามฮะโดนสวนมาหายไปอีก1ฮิต ฟันมิงมิงไม่กระเทือนหมวกกันน็อกยังอยู่ ฟาดผ่านไปฟันเดซี่หนึ่งที ลิงน้อยจัดไป เรียบร้อยฮะเด็กหนวดล่วงไปนะฮะ จิ้มฟรีหนึ่งทีโป้มาแล้ว skill ไหนเอ่ย เล็งเถินลิงตายไปแล้วเรียบร้อยลิงกับหมิงลิงเกิด3ตัวฮะ นั่นสวนไปกิน1ฮิตครับเป็นฮิตที่2นะน่าจะน้ำแข็งแตกมันนับหรือเปล่าถ้านับก็เป็น3นี่ฮิตที่4หรือเปล่าฮะ น่าจะเหลือ2ฮิตนะ โปมาอีกหนึ่งทีครับทะลุ buff เอ้ย ลิงน้อยล่วงไปหนึ่ง ไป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  เหมือนน้ำแข็งแตกมันไม่นับพิษนะเนี่ย นั่นนะฮะ นับหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่า <laughs> ไปย้อนดูแล้วกัน เรียบร้อยฮะ โป้นายมีเราก็มีโป้ของเรานะฮะ ยอดบุรุษบนอาชาม้าแดงนะ ไปแมตช์2โอ้โหค้างแต่แมตช์2อ่ะเฮ้ย โอ้แพ้งี้เซ็งยิ่งหายเลย นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เรียบร้อยครับ หลุดครับ โดนปรับแพ้ไปนะฮะ ชนะมา6นัดรวด โอ้เซ็งเลย นะครับ ไม่เป็นไรครับผมเพื่อคนดูจัดได้เสมอนะฮะ ไปต่อกันแมตช์2ครับ เจอคุณคอสโม007นะฮะ มีโป้เหมือนกันเนี่ย ผมบอกโป้มันฮิตมากเลย แม่งมีกันทุกทีม 30ก็เห็นผลแล้วฮะ มาครับ เดซี่ฟาดโป้เข้าไปไม่เข้าฮะ ติดรถไป1ครั้งโดนสวนกลับมาไม่ตายฮะ ผ่านไปฟาดเนี้ย หมิงกดมา ไม่เป็นไร สวนไปหนึ่งที ลิงฟาดคืน เจฟตาย ลิงตายด้วยไหม ไม่ตายรอดอยู่ เร่งไป2 turn buff สไปหายครับ โอ้ไม่ใส่ถุงแล้วงี้ เรียบร้อยฮะ สวนไหมฮะ ไม่เข้าครับ ผาดฟานสไปหนึ่งที เด็กหนวดบอก เดี๋ยวแก้แค้นให้ ผมไม่ล่วง สวนมาหนึ่งดอก สวนไปหนึ่งดอก นั่นฮะ เรียบร้อย เด็กหนวดตรงข้ามจัดมา ลิงล่วงดีครับเนี่ย ฟาดเข้าไปลูลี่ไม่รู้อีโนอีเนหลับ โอ้บอกได้เวลาผม แล้วทะลุบัฟ ผมก็มีนะทะลุบัฟเนี่ย แต่เบาเหลือเกิน ติดบล็อกด้วย หมิงสวนมากินไปหนึ่งฮิต ทะลุบัฟเสร็จต่อด้วยเร่ง turn combo ปึ๊บ ยังอยู่ยังอยู่ สวนไปหนึ่งดอกเอาไปหนึ่งฮิต ลิงออกฟาดเข้าไปเด็กหนวดเกะกะ มันต้องอย่างนี้ กินไปอีกหนึ่งฮิต เป่าไปอีกหนึ่งฮิต ยังไม่หมดสักทีโป้เราหมดแล้วนี่หว่า ชี้และ ลิงอย่าเพิ่งตาย จิ้มอีกหนึ่งทีเรียบร้อย ถ้านับจริงๆก็ 7-0 แล้วนะ ถ้าตั้งแต่ใส่โป้มาเพราะผมเพิ่งได้โป้มาแล้วผมก็ทำใส่เลยเนี่ยบวก4สดๆ ตอนแรกไม่บวกด้วย ไปต่อแมตช์3ครับ โอ้โหอะไรวะค้างอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับค้างอีกแล้วครับ อย่างนี้ผมต้องขออนุญาตปิดเสียงแล้วแหละนะ เพราะว่า ปกติเนี่ยเปิดเสียงเนี่ยแหละบางทีมันจะค้าง นะฮะไม่ไหวอะแพ้2แมตช์ละ เดี๋ยวปิดเสียงแต่เพลงแล้วกันนะฮะ เอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะฮะ ไปต่อกันแมตช์3ครับ จะชนะ 3-0 ได้หรือไม่นะฮะ
My, you need some new items.
มาแบบ สงบสงบนิดนึงนะฮะ เจอคนจีนชื่อยาวๆนะฮะ ฟาร์ม1ดอกฮะ2ดอกฮะ ทีนี้ใส่เอสด้วยว่ะเฮ้ยโป้ออกมานี่หัวขาดเลยเนี่ย ยิงมา1ทีไม่ติดช็อตฮะสวนกลับไปฮะ พึ่งจัดให้ป้าบเรียบร้อยโปนอนคองอครับ สวนมาฮะพึ่งอีก1ดอกครับผม ยังอยู่ยังอยู่ เปียบเดี๋ยวโลนเพื่อนรักจัดไป เร่งเทิร์นมาครับ ยังอยู่ฮะ เอาไป4เป้าพอดีเบ๊ะเบ๊ะโอ้โหเหลือไว้ทำไม ลิงเกิดครับผม สวนวิ่ง1ดอกไม่เข้า จิ้มเนี้ยเรียบร้อยไปได้แล้วน้องกระต่าย ใส่หูกระต่ายในชุดมัน กินอีก1ฮิตฮะ ตีหมิงฟรีไม่ได้อะไรฮะ เล็งเทิร์นไป เข้าแน่นอนรอบหน้า ยังติดอยู่พิษอยู่ มาอีก1ดอก โฮมรันเรียบร้อยนอนไปอีก1ที อีกฮิตเดียวครับอีกฮิตเดียวเรียบร้อย 3-0 นะฮะโอ้เรียกว่าผมได้โป้มานี่แบบติดปีกเลยอะ ผมกำลังทยอยทำไปหลงอีกตัวนะ
Oh my,
ที่เล็งๆไว้นะครับ
you need some.
ไปครับแมตช์4ครับทำสัก5แมตช์ครับ
Oh my, you need some new items.
คุณเซเนีย มีโป้อีกแล้วมันมีโป้ 100% เลยนะเดี๋ยวนี้เหมือนออกมาเยอะแล้วล่ะ ด้านหลังใช้เป็นหมิงนะฮะ มีโซอีด้วยนะ โซอีงั้นโดนโป้ทะลุบัฟเข้าไป โอ้โหนี่โป้30นะเนี่ย หายหมด มันเอาแล้วมันเร่งเธอเรากลับไว้เฮ้ย ป้าบัฟสไปหายฮะจะโดนหมิงมัดไหมเนี่ย เสียวอย่างเดียวเลย ลิงจิ้มโอ้โหผิดตัวผิดตัว ทะลุไปหลังนี่มีเฮ สวนมา เอาไปอีกหนึ่งฮิต นั่นนะฮะลุ้นกันครับหมิงจะรอดตัวหนึ่งฮะที่เหลือไม่รอดเลยลิงเกิดใหม่ไม่เป็นไร สวนไปติดบัฟสไปฮะไม่ติดฮะโอ้โห นิดนึง ยังรอดอยู่โอเค แต่โป้โดนแช่ไปแล้ว จิ้มไปฮิตสุดท้ายแล้วฮิตหน้านายนอนแล้วนาย กดมาลิงยังรอด โอเค เป่าไปเลย โป้ตรงข้ามล่วงแน่นอน เหลือหมิงตัวเดียวครับ โอ้โหโดนสวนนะฮะถ้าไม่สวนนี่โดนทะลุบัฟไปแล้ว ตัวฮะเพราะว่าโป้ยังไม่ตื่นนะฮะ เหมือนเขาออก skill หมดแล้วนะวัด cooldown กันละ อุ้ยอย่างนี้แพ้เอาแล้วเนี่ย ยังไม่แพ้ แพ้ฮะ แพ้จนได้ฮะแพ้แมตช์แรกนะครับอีกแมตช์นะชนะ3แพ้1อยู่นะครับ
Oh my,
หรือเปล่าถ้าผมนับผิดขออภัยด้วยนะหลุดไป2ฮะ
new items.
เจอคนจีนอีกแล้วฮะ ทีมนี้ไม่มีโป้ฮะ จับแช่ไป ติดไปเรียบร้อย เบลสวนมาใครบอกเจ๊ตกยุคเจ๊จัดให้ ลิงหายไปครึ่งหลอด โอ้จัดไป4เป้า เร่งเทิร์นปื๊บนั่นแหละครับเร่งไปเลย3ตัวหน้า สวนมาพึ่งไม่เป็นไรมีสไป นั่นสวนไป1ที4เป้าพอดีเด้เต็มเต็มโอ้ยเหลือไว้หน่อยนึง ลิงตายฮะเกิด2ฮะ โดน dropkick 1ดอก เอามาลิงเล็กช่วยช่วย ล่วงพอดี จิ้มตัวหลังฟรีอีก1ดอก ช็อตกลับมาครับผม ไม่ติดฮะมี buff สไปฮะ ฟาดคอขาด จิ้มเข้ามาอีก1ที เร่ง2 turn ถุงขาด เรียบร้อยถุงสไปขาดเรียบร้อย ขออีก1ดอก เป่า3เป้าเข้าเป้าเดียวก็เอาเรียบร้อยน้องเนียลาก่อน 4-1ฮะลุมกินโต๊ะ บิ้งบิ้งบิ้งไม่เป็นไร มัดต่อมัดต่อติดอีกแล้วมั้ง ไม่ติดนะโดนสวน ฟาดกลับหนึ่งทีมันจะยิง5เป้าแล้วตายหมดไหมเนี่ย โปล่อนะ ฟาดกลับ เอาไป นี่ dropkick เอาติงเขีย เรียบร้อยนะคลิปนี้ชนะ4แพ้1นะฮะการมาของริปโป้ทำให้ทีมผมแข็งขึ้นเยอะเลย นะ
You think you can take me?
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเอาไปหลงมาลองใช้นะ ขอทำต่อก่อนนะตอนนี้เพิ่งจะ
Some new items.
3-2 นะ รอวันพฤหัสได้จากปุกินะฮะแล้วก็ถ้าผ่าน95 3ดาวได้เมื่อไหร่ก็จะเป็น 36 นะฮะก็จะเอาไปหลงมาลองเล่นกันนะครับ ไปหลงนี่เก่งตรงอันเดสนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขออภัยนะฮะท้ายคลิปไม่มีเสียงนะ เพราะว่ามันหลุดบ่อยเหลือเกินนะเปิดเสียงในอารีนานะฮะงั้นลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับกด subscribe ไว้ได้นะครับ โอ้ยเสียงหาย